กราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในรองคู่เอกนะครับของศึกมวยมันส์สนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะ เป็นฝั่งแดงครับผมเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยครับปะทะกับ เพชรมนตรีครับสอดำรงฤทธิ์นะครับผม คู่นี้ต่อยในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ โอ้ฝ่ายแดงนี่สูงยาวเข่าดีนะ แถมเป็นมวยเข่าอีกด้วยตัวนี้เปิดมาในยกที่สามเลยนะครับ เลทอยู่ที่ฝั่งแดงครับต่ออยู่ถึงหกช่วงตัวกันเลยทีเดียวโอ้โห วงในครับ ยัดเข่ามีต่อยท้องครับ เพชรมนตรี เสียบไป ตีไป โอ้บอกเลยว่าเจ้าเทพมังกรนี่สามไฟหลังนี่ชนะมารวดเลย ส่วนเพชรมนตรีก็เพิ่งจะมาแจ้งเกิดไปในไฟที่แล้วครับผม โอ้แต่บอกเลยว่า ฝั่งแดงเทพมังกรนี่ใหญ่จริงครับโอ้โหดูช่วงตัว ห่างกันคนละเรื่องเลย โอ้มีศอกครับ เพชรมนตรี ซ้ายแยบครับ มีจ่อยางครับ โอ้ยัดเข่า โอ้ ดูเหมือนว่าเทพมังกรฝั่งแดงนี่ยังไม่ค่อยออกอาวุธมากเท่าไหร่นะครับ ไป เดินต่อครับ โอ้มีงัดศอก เอ้ยโอ้ เดินต่อครับเพชรมนตรีโดนเข่าสวนมา แข้งขาแข้งขวาครับ ต่อยาง สายหลุดครับโอ้ยโดนขวาสวนมา จีคอแทง ต่อครับ หมดยกที่สาม มาโชว์กันต่อในยกที่สี่ครับผม วิเลก็ยังอยู่ที่ฝั่งแดงครับเทพมังกรต่ออยู่แต่ลงมาแล้วเลนเลนเหลือสี่หนึ่งครับ มาดูว่ายกนี้ เพชรมนตรีจะออกมาแก้เกมยังไงครับ ที่สองเสียครับ โอ้มีหมัดครับเข้าแรก แทงคาไว้ครับ โอ้แทงขวา บวกเข่าสวนมา ตีได้ไหมไอ้ มีหมัดครับ โอ้มีโดนศอกเหมือนกัน ไอ้ โอ้ยโดนศอกครับ ไอ้โอ้ย เจ็บเจ็บเลยดอกนี้ โอ้โห ไอ้ โอ้งัดศอกเสียบ โอ้ใหญ่จริงๆครับทำอะไรก็ลำบากไปหมดครับเพชรมนตรี อืมศอกโดนไม่จังครับ เฮ้ย เดินต่อครับเพชรมนตรีเจาะยาง โอ้โหดูที่ขวางอยู่เลยครับ
แสนนะ แค่ในรัฐมันจะมาได้ทีสองแสนสองแสน
โอ้ มีโดนเหมือนกันครับ เทพมังกร
เดือนนี้ก็เลิกแล้ว ป๋าโอนมาให้ผมเลย
โอ้ย <laughs> ใหญ่จริงๆครับผมเทพมังกร
ไม่ได้ไงแต่
เอาละครับหมดยกที่สี่ มาชมกันในยกสุดท้ายครับผมรองคู่เอกนะครับของศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับที่เวทีมวยรังสิตนะครับ ฝ่ายแดงนะครับเทพมังกรนะครับ
ผมคิดแล้วนะประมาณสามสิบสามล้าน
ปะทะกับ เพชรมนตรีนะครับผม
หายไปฟรีๆนะพี่
โอ้ใหญ่จริงๆครับ
ไม่ใช่ดินั่นก็สิ่ง
แม่มีลูกแถมมา อ่า โอ้ยไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะไม่น่ารักนะ เหลืออยู่ที่ฝ่ายแดงครับตอนนี้ไปแพงแล้ว โอ้ โอ้โดนท้องมีมียั่วไม่เห็นเหมือนกันครับ ตอนนี้อาชีพฝั่งน้ำเงินเพชรมนตรีนี่อยู่ถึงแสนกว่าแล้ว <coughs> มาดูว่าเขาจะเอาอาชีพกลับบ้านได้ไหมครับโอ้ย เปิดหน้ารออย่างนี้ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ แข้งขวาครับ แข้งซ้าย โอ้ยแข้งขวาแลกกันไป โอ้ดูครับ เหลือเวลาประมาณสี่สิบวินาทีครับยกสุดท้าย ต่อลำตัวเพชรมนตรี แลกแล้วตอนนี้ จะเอา โอ้ จะทันหรือเปล่านะครับ ไปเดินต่อครับดับเครื่องชน โดนแข้งซ้ายดักไว้ก่อน โอ้ดูเข้าไม่ติดเลยครับ ครั้งหนึ่งขออีกครั้งเดียว ไปโอ้หมดยกก่อนครับ แหม โหดูมองใกล้ๆตัวนี่ คนละเรื่องเลย <coughs> โอ้โห สูงใหญ่จริงๆครับเจ้าเทพมังกร โอ้ดูครับ โอ้โห แม่ การชูมือนะครับเป็นฝั่งเทพมังกรนะครับเอาชนะคะแนน ไปแบบขาดลอยเลย ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยมาได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ